สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับผมขอบคุณที่กดติดตามและรับชมนะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงๆรวยๆทุกท่านนะครับผมสำหรับสมาชิกใหม่อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆรวมถึงเหรียญรุ่นใหม่ๆที่เข้ามานะครับผม สำหรับเหรียญนี้ที่นำมาให้พี่ๆรับชมกันก็จะเป็นเหรียญเสมาหัวโตหลวงปู่ทวดนะครับผมหลังพัดยศนะครับปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก นะครับผมสำหรับเหรียญนี้เนี่ยก็จะได้เป็นบล็อกเงินนะครับผมแล้วก็จะเป็นตัวตัดนิยมก็คือตัวตัดหน้าซาลาเปานะครับผมทีนี้เนี่ยหน้าซาลาเปาก็คือจะเป็นอีกหนึ่งบล็อกของเหรียญรุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้จะมีแบ่งแยกเป็นอยู่ประมาณ ห้าถึงหก บล็อกนะครับบล็อกทองคำบล็อกเงินบล็อก บงเดือนบนบล็อกกระหนกขีดแล้วก็จะมีบล็อกหนึ่งที่แพงสุดแล้วก็หายากสุดก็คือเขาเรียกว่าเป็นบล็อกหน้าซาลาเปานะครับผมก็คือหน้าจะกลมใหญ่แล้วก็ตัวตัดเนี่ยถ้าเป็นหน้าซาลาเปาเนี่ยเขาก็จะต้องเป็นแบบนี้นี่ครับ แต่ว่าตัวตัดของซาลาเปาเนี่ยบางทีก็จะเอามาตัดตัวของบล็อกอื่นด้วยนะครับผมอย่างเหรียญเนี่ยจะเป็นบล็อกเงินแต่ว่าได้ตัวตัดซาลาเปาถ้าเทียบเหมือนกับเหรียญหลวงพ่อสุดเนี่ยก็จะเป็นเหมือนขอบสตางค์อย่างเงี้ยครับอ่า นี่ครับก็ถือว่าเป็นตัวตัดนิยมนะครับผมก็จะเพิ่มมูลค่าของเหรียญนอกจากความสวยแล้วก็อ่านอกจากบล็อกด้วยนะครับนี่ตัวตัดเห็นไหมครับเขาจะเป็นบั้งเป็นร่องเหมือนขอบสตางค์ใหญ่ๆเลยครับ นะครับส่วนบล็อกเนี่ยก็จะเป็นบล็อกเงินถ้าบล็อกเงินเนี่ยหรือว่าบล็อกวงเดือนล่างเนี่ยก็ใช้เรียกเหมือนกันครับเห็นไหมครับ บล็อกเงินก็คือจะมีวงเดือนล่างอยู่ใต้ฐานบัวตรงนี้เนี่ยครับเห็นไหมครับโค้งมาแบบนี้นะครับผม ส่วนห้าหกบล็อกที่ผมพูดไปเนี่ยเดี๋ยวจะพยายามหามาให้ชมกันทุกบล็อกนะครับแล้วก็จุดที่ใช้พิจารณาเนี่ยทั้งหกบล็อกเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะคล้ายๆกันนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูจุดที่ใช้พิจารณากันนะครับผมอันนี้จะเป็นบล็อกเงินนะครับ เวลาแยกบล็อกบล็อกเงินก็คือนี้ มีวงเดือนอยู่ด้านล่างฐานบัวเห็นไหมครับโค้งจากตรงนี้มา นี่ บางคนก็เรียกว่าเป็นบล็อกวงเดือนล่างนะครับผมนี่ เหมือนเดิมนะครับเหรียญเนี่ยจะมีทั้งเป็นรมดำแล้วก็จะเป็น ชุบนิกเกิลกระไหลเงินแบบนี้นะครับผมเนี่ยถ้าพอเขาเก็บดีๆนะมันจะออกประหลอดฟ้าๆม่วงๆแดงๆส้มๆแบบนี้ครับเห็นไหมครับขึ้นลุ้งนี่ ส่องเข้าดูที่ใบหน้านะครับผมจดจำใบหน้านะครับถ้าเป็นหน้าซาลาเปาเนี่ยจะกลมอ้วนกว่านี้นะครับผมเห็นไหมครับ อ่าเบ้าตาลึกคมชัดนะครับผม มีเม็ดตากลมนูนทั้งสองข้างนะครับ นี่จดจำใบหน้าจดจำพิมพ์นะครับผม ใบหน้าเป็นแบบนี้นะครับในหูทั้งสองข้างเนี่ยมีขีดนะครับผมเห็นไหมครับ ทั้งสองข้างเลยเลื่อนลงมาดูที่ริ้วจีวร รวมถึงสังกติก็จะเป็นริ้วคมชัดเจนนะครับผมบริเวณแขนเนี่ยก็จะมีการแกะบล็อกให้เป็นริ้วๆเห็นไหมครับ นี่ ตัวสังคติรวมถึงริ้วจีวรเนี่ยจะคมนูนชัดเจนนะครับ เห็นไหมครับ ฐานบัวต่างๆมีมิติคมชัดนะครับ นี่นูนเด่นออกมาจากพื้นเหรียญนะครับ แล้วก็บล็อกเงินก็อย่างที่เราแยกบล็อกไปขั้นต้นนะครับ เห็นไหมครับ จะมีริ้ววงเดือนอยู่ด้านล่างนะครับผม ตัวลายกระหนกต่างๆที่อยู่บนขอบ นะครับ เส้นขอบเหรียญ นูนมนคมชัดนะครับผม ตัวอักษรหลวงพ่อทวดนะครับ ก็จะเป็นสันขึ้นเล็กน้อยนะครับผม ฝั่งด้านนี้ก็จะเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับ ตัวอักษรไม่ตื้นไม่เบลอนะครับ คมชัดแล้วก็เป็นสันเล็กน้อยนะครับผม ตัวลายกระหนกต่างๆมีความคมชัดนะครับ ด้านบนก็จะมีอักขระนะครับผม นี่ครับ นี่ ความเรียบตึงแล้วก็จะมีเส้นเสี้ยนวิ่งแทรกเห็นไหมครับ ตรงซอกคอ นี่ ซอกแขนเนี่ยนะครับ ตรงศอกก็มีเห็นไหมครับ เนี่ยเราตะแคงให้สะท้อนแสงนิดนึงนะครับนี่ครับ เห็นไหมครับ บริเวณพื้นเหรียญเนี่ยเขาจะมีเส้นเสี้ยนวิ่งแทรก นี่ครับ เหนือบ่าเหนือไหล่ของหลวงปู่ทวดเนี่ยก็จะมีเห็นไหมครับ ตรงเข่าเนี่ยก็จะมีเหมือนกันนะครับผม นี่ครับ พลิกมาดูรายละเอียดด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นใบพัดยศนะครับ รุ่นเลื่อนสมณศักดิ์ปีสามหก วัดช้างให้จังหวัดปัตตานีนะครับผม รูเจาะเหรียญปิ้นๆเป็นธรรมชาตินะครับผม ไม่มีรอยถอดนะครับ มีขี้ปิ้นที่เกิดจากการตัดทางด้านซ้ายและก็ด้านขวานะครับผม เป็นธรรมชาติของเหรียญปั๊มตัดนะครับ กรอบสี่เหลี่ยมด้านบนนะครับ บรรจุอักขระไว้นะครับผม นี่ครับ เห็นไหมครับ ก็จะเป็นร่องลงไปนะครับ นี่เป็นกรอบสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับผม แล้วก็ตัวใบพัดยศนะครับผม ตัวอักษรเป็นแท่งคมชัดนะครับ รุ่นเลื่อนสมณศักดิ์ ห้า ธันวาคม เห็นไหมครับ เขาจะขึ้นประหลอดขึ้นน้ำมันก๊าซแบบนี้นะครับ นี่ครับ นี่ฟ้าฟ้าม่วงม่วงลุงลุงแบบนี้นะครับ วัดช้างให้ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก นะครับผม จังหวัดปัตตานี แล้วก็พื้นเหรียญด้านหลังเนี่ยเขาจะเป็นเส้นสายฝนเฉียงเฉียงนะครับ นี่เห็นไหมครับ นี่นี่นี่ครับ ตะแคงให้สะท้อนแสงนิดนึงนะครับผม นี่แล้วก็เนี่ยขยับขยับพยายามขยับดูแบบนี้ครับ เห็นไหมครับ จะเห็นเส้นสายฝนที่วิ่งแทรกอยู่ที่บริเวณพื้นเหรียญทะลุตัวอักษรต่างๆนะครับผมจะเฉียงเฉียงหน่อยนะครับ ด้านหลังนี่ครับ นี่เห็นไหมครับ เส้นสายฝนนะครับ นี่ทั่วทั้งพื้นเหรียญเลยนะครับผม แล้วก็ขอบเหรียญด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นลายพญานาคนะครับ เนี่ยก็จะคมชัดแบบนี้นะครับ ตัวกากบาทต่างๆนะครับ ของลายพญานาคนะครับ ล้อมรอบอยู่ด้านหลังนะครับผม เนี่ยครับ ก็ขึ้นลุงขึ้นน้ำมันก๊าซประหลอดแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ เส้นเสี้ยนวิ่งแทรกอยู่นะครับผม นี่รูเจาะหูปิ้นๆนะครับ แล้วก็มาดูขอบตัด ขอบตัดก็จะเป็นการตัดตามยุคนะครับผม ตัดแล้วก็ฉีกนะครับ นี่ครับ ตัวบั้งฟันตัดก็จะมีนูนต่ำนูนสูงสลับกันนะครับ ลักษณะฟันตัดนะครับ รุ่นนี้มีทั้ง อ่ามีรมดำแล้วก็มีชุบกระไหลนิกเกิลนะครับผม ขอบตัดอีกหนึ่งฝั่งนะครับผม นี่ครับเห็นไหมครับนูนต่ำนูนสูงสลับกันตัวฟันตัดเป็นขีดเป็นบ้างมีถี่มีห่างสลับกันนะครับผม นี่ครับตัดแล้วก็ฉีกออกนะครับผมแล้วก็ที่เป็นตัวตัดนิยมก็คือตัวตัดหน้าซาลาเปานะครับเราจะต้องพลิกดูด้านบน ขอบเหรียญตรงนี้นะครับผมทางด้านซ้ายมือของเราตรงบ่าเหรียญนะครับฟึบ พลิกมาเห็นไหมครับจะมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าเลยนะครับจะเป็นร่องแล้วก็เป็นบั้งนูนขึ้นมาเนี่ยยังเห็นชัดเจนเหมือนฟันเฟืองเลยไหมครับนะครับทางด้านซ้ายมือเรานะครับผมตรงบ่าเหรียญนี่ครับเขาเรียกว่าตัวตัดของตัวซาลาเปาหน้าซาลาเปานะครับผม จะเป็นอีกหนึ่งบล็อกที่หายากนะครับหน้าซาลาเปา แล้วก็เป็นอ่าเป็นบล็อกที่มีราคาสูงสุดนะครับนี่ตัวนี้จะได้ตัวตัดซาลาเปาเห็นไหมครับ นี่ ตรงบ่าเหรียญนะครับผมทางด้านซ้ายมือของเรานะครับฟึบพลิกมานี่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่าเลยครับ เนี่ยเวลาลงกล้องก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม นี่ครับ สำหรับเหรียญนี้ที่นำมาให้พี่รับชมกันก็จะเป็นเสมาหัวโตหลังพัดยศนะครับผมหลวงปู่ทวดนะครับบล็อกเงินนะครับตัวตัดนิยมตัวตัดซาลาเปานะครับผมขอบคุณพี่ๆสมาชิกที่กดติดตามและรับชมนะครับผมไว้ถ้าได้รุ่นอื่นเพิ่มเติมจะมาทำคลิปให้อีกนะครับ วันนี้ไปแล้วครับขอบคุณครับ